สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่องหลากหลายพระเครื่องครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแม่นะครับเมื่อเช้านี้ไปนี้ก็ แผงค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าคนก็เดินน้อยนะครับ ก็ดีสำหรับผู้เดินหาของนะครับ ก็พอได้ของมานิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ฝากช่องเลยนะครับ ช่องหลากหลายพระเครื่องนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ครับเดี๋ยวมาชมพระกันนะครับแป๊บใส่แว่นตาก่อนมองไม่ค่อยจะเห็นครับ ครับ องค์แรกนี่เป็น อ่าเป็นสมเด็จอ่า อ่าปกโพนะครับปกปกโพพุ่มนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจเรื่อง อ่า ที่นะครับเพราะว่าผมยังสายไหนยังยังไม่ยังไม่แน่ใจนะฮะ อืมคุ้นๆนะฮะ เหมือนคล้ายๆของ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจเรื่อง อว่าจะมีพิมพ์นี้หรือเปล่านะฮะ ครับอันนี้เลี่ยมพร้อมใช้มาเลยครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับเนื้อหา เป็นปกโพพุ่มนะครับมันอาจจะเป็นพุ่มๆอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เป็นนั่งฐานบัวนะครับ อันนี้ด้านหลัง นี่เนื้อหานะครับ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวชม องค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่เป็น เป็นพิมพ์สมเด็จ สามชั้นนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เขาแล้วอย่างนี้นะครับด้านหลังนะฮะ อันนี้ดูรอยตัดนะฮะ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ องค์นี้ก็จะผสมมวลสารเก่านะครับ ของวัดบางขุนพรหมปีสองพันห้าร้อยนะครับ องค์นี้ก็สภาพพอสวยนะฮะ นี่ครับ ดูด้านข้างนะเป็นเอกลักษณ์ของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับสมเด็จเป็นสมเด็จพิมพ์สามชั้นครับ นี่ครับ ผสมมวลสารเก่าบางขุนพรหมนะครับปีสองพันห้าร้อยครับ อันตรงนี้องค์นี้จะมีรอยกระเทาะหน่อยนะฮะ ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่เป็น พระสมเด็จ พิมพ์ปกโพ ปกโพเป็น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 ปกโพจุดนะครับ อันนี้ เป็นพระสมเด็จ กุในบาทองค์หลวงพ่อโตวัดอินนะครับ วัดอินบางขุนพรหมนะครับโอ้องค์นี้ องค์นี้จะหักตรงนี้นะฮะแต่ว่าซ่อมซ่อมโบราณมาเลยนะครับเนี่ย หักตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยฮะหักหักนี้ไม่โดน ไม่ไม่โดนเศียรพระนะครับอาจจะโดนอ่าเกศเกศพระนิดหน่อยนะฮะ ถือว่าหักดีนะครับหักแบบนี้นะครับแต่ว่าหักไม่ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าหักก็คือหักพระแผลสวยนะครับ นี่อ่าเขาซ่อมมาเนี่ยด้านหน้าแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ สมเด็จปกโพเม็ดนะครับ วัดบางขุนพรหมนะฮะไอ้ไม่ใช่ครับขออภัยนะฮะ กุวัดกุในบาทองค์หลวงพ่อโตวัดอินนะฮะ นี่ครับ วัดอินบางขุนพรหมนะฮะ นี่ครับ องค์นี้เสียดายนะครับก็คือว่าหักแต่ว่าหักแผลสวยนะครับไม่โดนองค์พระนะ นี่นะครับ หักประมาณนี้ออกไปนะ แต่ว่าเป็นเนื้อเดิมนะครับที่เขาต่อไว้นะฮะ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวดูดูรอยแผลที่เขาซ่อมไว้นะครับ แบบแบบซ่อมโบราณเลยนะครับ นี่ครับนี่รอยรอยซ่อม นี่ฮะจะเป็นรอยแตกอยู่นะฮะ นี่ครับ เป็นแผลแทบแทบไม่มีเนื้ออื่นหลุดลงไปเลยนะครับ ฝนตกซะแล้ว <laughs> มีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะ นี่ครับ สมเด็จปกโพนะครับ วัด กุ ในบาทองค์หลวงพ่อโตวัดอินนะครับเอกลักษณ์ก็คือดูตรงเศียรนะครับจะเป็นแบบว่า นูนขึ้นมาเลยครับนูนแต่นูนเยอะมากเลยครับเห็นไหม นี่ครับ ตรงนี้จะต่ำกว่าตรงนี้ตรงนี้ด้านนี้จะสูงนะครับดูดูดูเข่าดูอะไรนะ เนี่ย นี่ครับ เป็นพระค่อนข้างหายากนะครับ ครับอืม กุ ในบาทองค์หลวงพ่อโตวัดอินนะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะฮะ องค์ถัดไปนี่เป็นพระกุเดียวกันเลยครับ แต่องค์นี้หักนะครับ เป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับ หักสามชิ้นนะครับหนึ่งสองสามนะครับนี่เขาซ่อมเก่าไว้นะฮะ น่าจะมาจากที่เดียวกันหรือเปล่า <laughs> เจ้าของเดียวกันนะฮะ ด้านหลังนี่ก็เจาะเจาะรูคล้องไว้นะครับเขาเรียกหูไหอะไรอย่างนั้นนะฮะ เจาะไว้นะครับเจาะแล้วก็คล้องนะ ปกติปกติเขาไม่ได้เจาะนะครับแต่ว่า คนแตะก่อนนะฮะเขาได้มาก็ไม่มีที่จะแขวนนะฮะ เลยเจาะมานะครับแล้วก็เอาเชือกนะฮะร้อยไปคล้องนะฮะ เมื่อก่อนนะก็หาตลับใส่ยากนะครับ ครับเนื้อหานะฮะ เขาว่าทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ อันนี้ข้อมูลเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ชมเนื้อหานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมเนื้อด้านหลังนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับ กุในบาทองค์หลวงพ่อโตครับโอ้โหนี่เก่าจัดเลยนะครับเนี่ย สภาพใช้มาเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปครับ องค์ถัดไปนี่เป็นสมเด็จเก้าชั้นครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ องค์นี้เนื้อจัดเลยนะครับ แก่น้ำมันนิดนึงนะฮะ เนื้อหนึกนุ่มนะครับองค์นี้นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับองค์นี้แบบ ดูง่ายนะครับ อันนี้สภาพมีการลงรักเลยฮะ นี่ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่ เป็นพระปิดตา หลวงปู่หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับอันนี้ปีประมาณปีหนึ่งกว่านะฮะอันนี้ผมจำปีไม่ได้ต้องไปค้นใน ในใน Google หรือว่าในสายดูนะครับอันนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับปีหนึ่งกว่าประมาณปีหนึ่งกว่านะฮะ นี่ครับปิดตา หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่ เป็นเป็นของหลวงปู่นาคเหมือนกันครับ อ่าเป็นพิมพ์เทวดาขัดสมาธิเพชรครับ นี่ครับ พิมพ์เทวดาขัดสมาธิเพชรเนี่ยตรงนี้ขัดสมาธิแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหลังนะฮะด้านข้าง นี่ครับเนื้อหาเขา พิมพ์คมชัดมากเลยนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังครับ พิมพ์เทวดาขัดสมาธิเพชร อันนี้เนื้อหาด้านหลังนะฮะ เนื้อหานี่ นะครับมีเม็ดมวลสารเพียบเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่ก็ยังอยู่ในวัดระฆังนะครับ อันนี้เป็น เป็นสมเด็จเจดีย์เล็กนะครับ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ สร้างมาราวปี สองสี่แปดสองถึงสองสี่แปดแปดนะครับ อันนี้อยู่อยู่ประมาณปีนี้นะครับ พิมพ์นี้นะฮะ เป็นพิมพ์เจดี เจดีย์เล็กนะครับ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ นี่ครับ มวลสารแบบสูตรสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ จะเป็นเม็ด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 นะครับ เนี่ย เป็นพิมพ์เจดีย์เล็กนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่หินวัดระฆังเลยนะครับ นี่ครับ พบเจอน้อยนะครับ เนี่ย เจดีย์เล็กนะครับ สมเด็จเจดีย์เล็กหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนี่ เป็นพระ วัดเกตชัยโยพิมพ์แขวนกว้างนะครับ นี่ครับในแขวนแขนกว้างออกไปนี่ฮะ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นแขนกว้างนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพระนอกพิมพ์นะครับเนี่ยดูที่มวลสารนี่โหสุดๆเลยนะฮะองค์นี้นะ เก่าได้อายุนะครับ ไม่ใช่พระทางนะครับ องค์นี้นะครับดูนะครับเนื้อหานี่ หนึบเลยนะครับเนี่ย ครับ อ่าเป็นพิมพ์แขวนเออแขนกว้างนะครับผมจะแขวนแขวนได้เลย เจ็ดชั้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นครับ ขอบกระจกนะครับอันนี้พิมพ์เก่าได้อายุนะครับไอเนื้อเก่าได้อายุนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนอ่า หรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าพิมพ์ตลกนะฮะหรือว่าเป็นพระนอกพิมพ์นะครับคือสร้างในคราวปีเดียวกันนะแต่ว่ายังเขาไม่ได้จัดนะฮะเป็นอ่าเป็นพิมพ์อยู่ในพิมพ์หลักของเขานะครับเพราะว่าพระไม่ค่อยสวยนะฮะ นี่ครับ ดูเนื้อหาเนี่ยครับเก่าจัดถึงยุคเลยนะครับ นะอาจจะกดพิมพ์ไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ ไม่ใช่พระทางนะครับ ถ้าเป็นพระทางก็คือเป็นเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับถ้าเป็นพระทางที่เขาทำมานะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยครับไม่ใช่พิมพ์ตลกแบบนี้นะฮะ ดูเนื้อหาดิฮะ แตกแบบมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ วัดเกต เนื้อจะหนึบๆเลยนะฮะ เนื้อหนึบแน่นนะฮะ ดูข้าง ข้างด้านนี้จะไม่ได้ฝนนะก็ตัดตัดตรงมาเลยนะฮะ ส่วนใหญ่วัดเกตเนี่ยก็จะฝนข้างนะครับ นี่ฮะ ดูมวลสารเนี่ย เจ็ดชั้น แขนกว้างนะครับ วัดเกตชโยนอกพิมพ์ครับ องค์สุดท้ายนี่เป็น พระสมเด็จนะครับ หลวงปู่พิมพานะครับ วัดหนองวัดหนองตางูนะฮะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ บางทีก็จะสับสนครับคล้ายๆวัดปราสาทเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีรอยปิดทองนะครับ แล้วจะ เขาเรียกอะไรเว้นช่วงไว้ให้เห็นองค์พระแบบนี้นะฮะ หลวงปู่พิมพานะครับวัดหนองตะงูนะครับ ปีสองสี่เก้า เก้าไปปลายนะเก้าเก้าเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แล้ว นะครับลองไป search หาในข้อมูลดูนะครับพิมพ์ว่าหลวงปู่พิมพาสมเด็จหลวงปู่พิมพานะฮะวัดหนองตะงูนะครับ เนี่ยครับ บางบางครั้งก็เล่นสับสนเป็นของวัดปราสาทก็มีนะครับ แต่เนื้อหาของวัดปราสาทเนี่ยเขาจะออกขาวๆนะครับ นี่จะออกเหลืองๆแล้วก็มีรอยปิดทองแบบนี้นะฮะ หลวงปู่พิมพาครับ นี่ครับมวลสารเขา จะมีรอยลงรักปิดทองเก่านะครับแต่จะเว้นช่วงช่วงองค์พระไว้นะครับส่วนใหญ่นะฮะ นี่เนื้อหาเขานะครับ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องหลากหลายพระเครื่องนะครับ มีสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ